คุณผู้ชมคะ หลังจากมาดามพาชมสถานที่อันงดงามของวิวทิวทัศน์ตามธรรมชาติ และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวบ้านนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็มาอยู่ที่ร้านหนังสือเล็กๆ อย่างที่มาดามเกริ่นมาตั้งแต่ต้นนะคะ ร้านสุนทรภู่ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นหนังสือแถมค่ะ
ก่อนอื่นเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านอารมณ์ดีกันก่อนนะคะ ในที่สุดนะคะ Madame Mango ก็พาคุณผู้ชมมาถึงที่ร้านหนังสือสุนทรภู่แล้วนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับเจ้าของร้านค่ะ คุณรัศรินกิจชัยสวัสดิ์หรือคุณถอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วย วันนี้เปิดร้านวันแรก
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ <laughs> แล้วก็เลือกวันดีด้วย
ค่ะ
วันนี้เป็นวันสุนทรภู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง ถามความรู้สึกก่อน <laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วดีใจมาก เพราะว่า ในชีวิตเนี้ยไม่เคยคิดว่ามีโอกาสได้สัมผัสซีไรต์ได้ขนาดนี้ใกล้ชิดขนาดนี้
โอ้โหตั้งสามคนเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ค่ะ แล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนที่เกี่ยวแวดวงหนังสือด้วย
แล้วก็มีแหละ ใช่ค่ะรุ่นพี่หลายคน ค่ะ มีนักเขียนอยู่ประมาณสักสิบห้าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
นั่นน่ะสิ นี่ในกรุงเทพยังรวมตัวกันไม่ได้ขนาดนี้นะ บางงานนะ
ตอนแรกที่เราเราคุยกันว่าจะเปิดร้านหนังสือเนี่ยก็ได้คุยกับคุณปายพันแสงนะคะที่เป็นเจ้าของโครงการของเอ่อเครือข่ายเครือข่ายรักการอ่านนะคะนะคะก็เราก็คุยกันว่าเราอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
มีร้านหนังสือที่นี่
อืมค่ะ
ก็เลยเกิดมาว่าโอเคงั้นชื่อร้านสุนทรภู่
ค่ะ
คือจริงๆคุณปายพันแสงกับคุณห่วงศรีเนียเนี่ยเป็นคนคิดแล้วเขาก็โทรมาบอกเราเอ้ยเอาไหมเลือกชื่อสุนทรภู่เออเอาเลยเราเราบ้านอยู่ที่นี่แล้วเราเคารพอะค่ะ
เออ ค่ะ โอ้ ค่ะ อืมแต่จริงๆแล้วต้องบอกนะคะว่าเคยทำงาน
แล้ว
organizer มาก่อนทำงานมาหลากหลายมาก
ค่ะค่ะ
แล้วก็กล้าหาญมากนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่ากล้าหาญจริงๆ ว่าเปิดร้านอย่างนี้ในสภาพที่คนไทยเนี่ยอ่านหนังสือยังน้อยอยู่
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็เลือกมาเปิดร้านที่บ้านเกิด
หนึ่งคือเราชอบอ่านหนังสือคือทุกเช้าเนี่ยเราจะต้องอ่านหนังสือทุกวันนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยเป็นจุดแรกว่าเออเราชอบร้านหนังสือตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะพอมีโอกาสก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นฝันของเราแล้วก็ก็เหมือนที่พี่พูดว่าแบบ มันไม่กำไรอะค่ะแต่ว่าถ้ากำไรมันคือความสุขเราก็เลือกที่เราเลือกความสุขมากกว่าค่ะ <laughs> ไม่ใช่ตัวเงินแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ที่ดีก็คือว่าเราเราได้อยู่กับแม่ค่ะอยู่กับครอบครัวแล้วก็ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราผสมผสานกับสิ่งที่เราอยากเช่นว่าการอยู่กับพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้อยู่กับบ้านเกิดแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เรารักแล้วก็พอเลี้ยงตัวได้บ้างอะไรเงี้ยก็ก็ไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ได้ทำสิ่งที่เรารัก ค่ะ ค่ะ โอ้โห ความสุขที่ว่าเราก็เห็นบนใบหน้าแล้วนะคะ อิ่มเอิบมากนะคะ เราอาจจะเป็นตัวแทนสำหรับร้านอื่นที่ที่กำลังจะเปิดใหม่นะคะ ว่าโอ้นี่นอกจากความกล้าอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องทุ่มเทแล้วก็ที่สำคัญใจเรามาก่อน ใจเรามาแล้วเราก็ให้คนในชุมชนเราในถิ่นเกิดเราได้มีความสุขกับการอ่านหนังสือ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราในฐานะผู้ที่อยู่ในโลกหนังสือทำหนังสือมาตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดซึ่งจะสี่
คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วนะคะ
ปีสอง แล้ว
ว่ากลุ่มผู้ก่อตั้งกิจกรรมดีๆอย่างนี้เป็นใครกัน และเขามีแนวคิดที่จะผลักดันให้มีร้านหนังสือในชุมชนให้ทั่วแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่กับสามหนุ่มแต่อยู่มุมเดียวกันค่ะ เป็นคนยุให้คนมีร้านหนังสือเป็นของตัวเองค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณขจรฤทธิ์รักษา คุณจรัญคุณจรัญหอมเทียนทอง และคุณเรืองเดชจันทคีรีค่ะ สวัสดีค่ะสามท่าน
สวัสดีครับ
รู้สึกว่าแต่ละคนนี่แบ่งหน้าที่การทำงานเป็นทีมเวิร์กดีมาก คนนี้ค่ะ ผู้ก่อตั้ง
เฮ้ยไม่ใช่คนนี้
โอ้ย <laughs> อันนี้เป็นประธาน
คุณจรัญ เป็นประธาน
อ่าชื่อชื่องานจริงๆก็คืองานสัปดาห์ร้านหนังสือแห่งชาติอิสระด้วยแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง
ร้านหนังสือ อิสระ แห่งชาติอืมครั้งที่หนึ่งครั้งแรกในประเทศไทย
ครั้งที่หนึ่งก็มาเปิดที่ร้านนี้อ๋อนี่อันนี้ค่ะ
ไม่คือเราจัดมาตั้งแต่
ก่อตั้ง
วันที่ยี่สิบสองแล้วนะเป็นสัปดาห์ร้านหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
อิสระแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ทั้งหมดมีสิบหกร้าน มีหกร้านอยู่ในกรุงเทพ
อืมค่ะแล้วแต่แต่
อ่าอีกสิบร้านได้กระจายไปต่างจังหวัดก็ไปกันหลายร้านแล้วนี่ไปบุ๊กโมบี้มาแล้วผมไปร้านคุณหนุ่มมาแล้วแล้วก็ร้านหนังสือเดินทางแล้วก็
กระจายกันใช่ไหม อ๋อ
วันสุดท้ายก็จะไปที่ร้านสวนเงินมีมากับสถิตสยามอีกก็
อืม ค่ะ
ก็คือต้องทำหน้าที่หน่อยเพราะว่าไปยุให้เขาจัดงานนี้แล้วเราไม่ไปเลยนี่มันมันน่าเกลียดนะผมว่า
อืม ใช่ เห็นไหมยอมรับแล้วว่าเป็นคนยุพอยุเสร็จแล้วเนี่ยก็มีพันธมิตรร่วมหลายคนอย่างคุณกระจรฤทธิ์รักษาเนี่ยก็เป็นร้านเป็นสำนักพิมพ์ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นนักเขียนด้วยอันนี้มาเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ได้ยังไงคะ
ก็ดีใจที่เขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็มาให้แรงบันดาลแรงสนับสนุน คุณจรัญก็เป็นประธานพี่เรืองเดชก็เป็นรองประธาน พี่อีทชมัยพรก็เป็นคนชวนมา บอกมาให้กำลังใจน้องที่เปิดร้านหนังสือที่ระยอง ผมก็ดีใจเห็นร้านหนังสือก็สวยดีมาก ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุก
ค่ะ
ๆ อย่างที่เขาทำนะครับ
อ๋อนี่มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจล้วนๆนะเผื่อว่าอนาคตอาจจะได้ทำธุรกิจร่วมกันส่งหนังสือมาให้เขาช่วยขายอะไรประมาณนี้ลองคุยกับท่านประธานดูนะครับ
ค่ะ <laughs> เอ่อท่านประธานคะตอนนี้ล่าสุดใหม่มาก็คือเป็นนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยด้วย
เอ่อพอหลังจากที่ได้ตำแหน่งนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์แล้ว ร้านหนังสือซีเอ็ดก็บอกว่าเห็นด้วยกับการจัดร้านหนังสืออิสระขนาดเล็ก ก็ถือบอกว่าเออก็มาช่วยกันขายเพราะจะได้แบ่งเบากันไป แล้วก็บอกไว้อันดับอันดับแรกคือว่า ร้านหนังสืออิสระขนาดเล็กเนี่ยไม่ได้มาแย่งพื้นที่ร้านใหญ่นะ ในร้านหนังสืออิสระขนาดเล็กเนี่ยมันมันเป็นร้านเฉพาะทางเราเขาเราอาจจะเจอร้านหนังสือที่ไม่ได้ขายหนังสือพิมพ์ถ้าต้องการหาหนังสือที่เป็นแนวทางตัวเองแล้วก็ต้องการความใกล้ชิดความอบอุ่นในการซื้อหนังสือกับคนขาย ต้องเข้าร้านขนาดเล็ก ปีหน้าเราก็จะผลักดันโครงการนี้ เป็นโครงการของสมาคม
อื ค่ะแต่นี้ผู้ก่อตั้งขอถามนิดเดียวว่า ร้านใหญ่ๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดอย่างนั้นเหรอคะเพราะว่าอย่างอย่างร้านมีโลตัสบิ๊กซีมาปุ๊บร้านโชห่วยเล็กๆเนี่ยมันจะตายไปแล้วการร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยมันจะเป็นจริงอย่างที่คุณจรัญพูดเหรอคะว่า มันจะส่งเสริมกันมันจะเอื้อกัน
ที่ที่มาทำเนี่ยนะ เพราะร้านมัน ร้านร้านเล็กๆมันกำลังจะตายนะแต่ผมมองมองตรงข้ามนะ ผมว่าร้านเล็กๆเนี่ยกำลังจะเกิดร้านหนังสือเล็กๆกำลังจะเกิดเพราะว่ามันไม่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อนนะตั้งแต่ผมทำหนังสือมาสี่สิบปีเนี่ยว่าจะมีร้านหนังสืออิสระ ที่มีเอกลักษณ์นะฮะอ่าและมีคุณภาพ เพียงแต่ว่าไปเชื่อมต่อให้เขามีพลังรวมได้ยังไง แล้วก็ถ้ามีองค์กรที่เป็นทางการอย่างสมาคมผู้จัดพิมพ์เนี่ยเข้าไปรองรับเนี่ยมันก็ไปได้เลยนะฮะแล้วก็ไปเติมเต็มได้หมดเลยนักเขียนก็เข้าใจสำนักพิมพ์ก็เข้าใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นโครงการนี้ไปได้สบายๆ
อ่าเรายังไม่เชื่อดีพี่เรืองเดชบ้างดีกว่าเพราะว่าต้องส่งหนังสือด้วยต้องไปเจอตามร้านหนังสือทั่วไปด้วยแล้วพบปะนักอ่านด้วยเพราะว่าจัดงานสัปดาห์หนังสือก็ต้องไปขายหนังสือเองบรรยากาศร้านเล็กๆเนี่ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าระยะแรกอาจจะคึกคักแต่ต่อไปเขาอยู่ได้นานไหมสายป่านจะยาวไหมคะ
ก็ต้องหาแฟนนะครับหาแฟนพันธุ์แท้ใช่ต้อง
นี่นักรักอีกแล้วนะเนี่ย
ต้องหากลุ่มคนอ่านที่สนับสนุนเราตลอดเห็นหนังสือร้านซีเอ็ดแต่ว่าเราไม่ซื้อเรามาซื้อร้านเพื่อนเราดีกว่าประมาณนี้ก็ต้องรักษากลุ่มนี้ไว้แล้วก็มีที่นั่งดื่มกาแฟ มีที่นั่งดื่มชาแล้วก็มานั่งคุยกับเจ้าของร้านไม่บรรยากาศไม่เหมือนกันไปซีเอ็ดไม่ไม่รู้สึกอย่างนี้นะแต่ว่ามาที่นี่เราได้ดื่มชาด้วยคุยกับเจ้าของร้านด้วยแล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องหนังสือกันด้วยเคยเห็นที่เมืองนอกเนี่ยก็มีการอ่านบทกวีและร้านเล็กๆประจำเดือนมีอ่านหนังสือเด็กให้เด็กฟังอย่างร้านนาอินก็ไม่ทำอย่างนี้ร้านเสียดไม่ทำอย่างนี้แต่เราก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะเชิญกวีมาอ่านกวีก็กิจกรรมต้องทำเจ้าของร้านก็ต้องรักหนังสืออยู่กับร้านเวลาเราไปร้านคุณนันทพรเนี่ยเราอยากเจอคุณนันทพรอยากคุยด้วยแล้วก็ซื้อหนังสือคุณด้วย
อ๋อก็มันอาจจะมีประเด็นผลักดันจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็คิดว่า อยากจะต่อยอดร้านหนังสือเล็กๆตามบ้านเกิดตามถิ่นที่อยู่เพื่อจะกระจายกลุ่มคนอ่านให้มากขึ้นและที่สำคัญทำให้ธุรกิจหนังสือเติบโตด้วยคิดว่าแหมโครงการดีจริงๆเลยที่หลังคิดอีกนะ <laughs> แล้วทำอีกนะ <laughs> ขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยค่ะดีค่ะดีค่ะ
ในเก่ามีใหม่ ในใหม่มีเก่า คนรุ่นแล้วรุ่นเล่ายังสืบสาน กวีโลกกวีไทยในตำนาน กวีเมืองกวีบ้านตำนานกลอน
ตอนนี้ดิฉันอยู่กับผู้ที่คว่ำวอร์ดอยู่ในวงการแวดวงนักเขียนมาช้านานนะคะเป็นอดีตนายกสมาคมนักเขียนด้วยแล้วก็เป็นนักเขียนที่ตอนนี้ก็มีผลงานออกอย่างต่อเนื่องค่ะคุณชมัยพรแสงกระจ่างค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เดินทางไกลอีกแล้วเอ๊ะไม่ไกลเท่าไหร่นะพูดถึง
ใกล้นิดเดียวใกล้นิดเดียว
ไกลนิดเดียวไกลนิดเดียวนะคะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรตินะเมื่อกี้เจ้าของร้านก็บอกว่ามีผู้ใหญ่ในวงการวรรณกรรมเนี่ยมาให้เกียรติเปิดร้านแล้วพี่ก็เป็นหนึ่งคนนั้นที่เป็นพี่ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ พี่การเปิดร้านหนังสือในถิ่นเกิดหรือที่เล็กๆเนี่ย พี่มองว่ายังไงบ้างคะ
คือถ้าเรามีคนอ่านอยู่ทุกจุดของประเทศได้เนี่ย
ค่ะ
ต้องถือว่าประสบความสำเร็จ นี่การเปิดร้านเล็กๆในในที่ในที่ในที่ต่างๆของประเทศนะไม่ว่าจะอยู่ในในเมืองแต่อยู่ในจังหวัดที่อยู่ไกลออกไป หรืออยู่ในใน หมู่บ้านในตำบล แล้วมีคนมาอ่านหนังสือ มีคนรู้ความหมายของหนังสือว่ามันให้ปัญญา มันให้อารมณ์ มันให้ความสุนทรีแก่ชีวิต
ค่ะ
แค่นี้มันเป็นที่พอใจแล้ว
แต่ว่าคนคนหนึ่งที่จะลุกขึ้นมาเปิดร้านหนังสือเป็นของตัวเองเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าอุปสรรคมันเยอะนะพี่ไหนๆว่ารอบข้างนี่ในสังคมที่คนอ่านหนังสือน้อยอยู่แล้วด้วยเขาต้องอาศัยความกล้าหาญมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ คนที่ทำร้านหนังสือได้เนี่ยเขาจะต้องมีทุน
อืม
นะคะ มีพื้นฐาน มีทุนสองอย่างนะคะ อันนึงคือทุนทางทรัพย์สิน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุน
ค่ะ อืม
แต่ทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือทุนเรื่องของปัญญากับใจ
อืม
นะคะทุนที่มาจากภายในของตัวเองจากร่างกายของเขาเองเนี่ย
ค่ะ
คือเขาต้องใช้ทั้งปัญญาใช้ทั้งใจ เขาต้องเผชิญกับ การคิดค้นอย่างหนักเลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คนมาเข้าร้านหนังสือ ทำยังไงจะให้หนังสือที่ดีๆเนี่ยขายได้ ทำยังไง ทำอย่างไร ทำอย่างไรก็คิดไป หาทางออกยังไงกับกับเรื่องของการทำร้านหนังสือให้ประสบความสำเร็จ คือการประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้แปลว่ารวย
ค่ะ
แต่มันแปลว่าคุณทำสองอย่างได้สอดคล้องกลมกลืนกัน คือคุณพอจะมีเงิน และคุณพอจะทำให้คนมีปัญญา ทำให้คนได้อ่านหนังสือ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าคนที่ทำร้านหนังสือเล็กๆในในชุมชนของตัวเองแทบทุกคนเนี่ย ไม่ได้คิดว่าจะรวยเป็นเศรษฐีเพราะถ้ารวยเป็นเศรษฐีเขาคงไปเปิดร้านอินเทอร์เน็ตก็ได
อืม อ่าร้าน้เกมเด็กก็เข้าเยอะ
ใช่ไหมร้านเกมก็ได้ แต่เขาไม่ทำเขาเลือกทำแบบนี้เพราะเขามีความสุข
อืม
เพราะนั้นเมื่อถ้าใจกับปัญญามันประสานกันได้อย่างดีเนี่ยความสุขก็มา
ค่ะ อืมแล้วต่อไป เยาวชนหรือว่าสังคมหรือในพื้นที่ที่ถิ่นเกิดเราเนี่ยจะเป็นยังไงอีกนานแค่ไหนที่คนจะอ่านหนังสือกันเยอะขึ้นคะ
คือเรื่องของหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องของบรรยากาศ
อ๋อ
เป็นเรื่องของบรรยากาศนะคะ คือถ้าเราอ่านหนังสือคนเดียว เราอ่านแล้วเราไม่บอกใครเลย แล้วเราก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครทั้งสิ้น มันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ มันไม่ขยายไปไหน แต่ถ้าเราอ่านหนังสือแล้วและเรามีการบอกต่อ เรามีการเล่าเล่าให้คนอื่นฟัง เรามีการจัดกลุ่มเพื่อที่จะที่จะ พูดถึงหนังสือเล่มนี้ด้วยกัน เรามีการเชื่อมไปถึงคนอื่นแนะนำให้คนอื่นอ่านด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดชุมชนการอ่าน
กระตุ้นให้เรา
ถูก
คึกคักขึ้นเนาะ
พอมันเกิดชุมชนการอ่านมันเป็นบรรยากาศการอ่าน เด็กรุ่นหลังเนี่ยเขามองเห็นเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเรื่องที่ต้องทำใช่ไหม
อืมก็ซึมซับไปเอง
ซึมซับไปเองในที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราทำร้านหนังสือเล็กๆ แล้วเรามีนักอ่านแล้วนักอ่านเนี่ยพร้อมที่จะสร้างบรรยากาศ นักเขียนพร้อมที่จะสร้างบรรยากาศ ช่วยกันทำให้เกิดบรรยากาศนี้ให้ได้
เอออย่างน้อยวันนี้ก็รู้สึกฟูขึ้นแล้วแล้วก็คึกคักขึ้นแล้วก็อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
เจ้าของร้านก็คงจะฟู
น่ะเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวให้กำลังใจกันเรื่อยๆขอบคุณพี่อีทมากเลยค่ะ
ดีค่ะ
เด็กๆอยู่ที่นั่น ณ กาละและเทศะที่ถูกหลงลืม เสียงหัวเราะของพวกเขาก็คือเกลียวคลื่นกระเซ็นซ่าน โถมถลาโผนตัวขึ้นแล้วม้วนตัวลง เพียงจะโผนขึ้นไปครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อที่จะชะเง้อและชะแง้หาฝั่ง ฝั่งจ๋า ฝั่งอยู่ไหน ตอนนี้ดิฉันอยู่กับกวีซีไรท์อีกคนนะคะ คุณศักดิ์สิริมีสมสืบค่ะ สวัสดีค่ะ คือคุณศักดิ์สิริเนี่ยในร้านนี้ก็มีหนังสืออยู่ ที่นี่มีมือนั้นสีขาว ตุ๊กตารอยทรายยังมีอยู่ไหมคะ
ดอกไม้ดอกสุดท้าย
ค่ะ
เรไรไลลา
อืม
แล้วก็เพลงคนบ้า
ค่ะ
อืม
ก็หลายเล่มอยู่นะคะ
ห้าเล่มเท่าที่ดูก็มีอยู่ห้าปก
หน้าปกนะคะ เป็นนักเดินทางท่านหนึ่งนะคะ ที่ใช้ชีวิตเก็บเกี่ยวการเดินทางเนี่ยมาเขียนเป็นบทกวีเขียนเป็นหนังสือด้วย การเดินทางมาร้านหนังสือเล็กๆแห่งนี้เนี่ย พี่ไว้ได้ได้ประสบการณ์หรือได้ได้ได้มีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ได้ได้ความรู้สึก คือตอนที่เป็นเด็กเนี่ย จะเดินจากบ้านไปบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งห่างกันสามกิโลเมตรไปกลับนึกถึงชนบทที่ต้องเดินผ่านบนถนนดินเล็กๆผ่านต้นไม้ที่มันเป็นป่ารกเพื่อจะไปบ้านเพื่อนซึ่งเขามีหนังสืออยู่ในห้องเป็นหนังสือเยอะแยะมากเลยเพราะว่าบ้านบ้านเขาเนี่ยเป็นเป็นข้าราชการมีเงินที่จะซื้อหนังสือการได้ไปร้านหนังสือเล็กๆเนี่ยทำให้หวนนึกถึงว่าเคยไปอ่านหนังสือที่บ้านเพื่อน ร้านหนังสือเล็กๆจะมีบรรยากาศเหมือนอย่างนั้นเลย คือทำให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่ร้านขายของ ร้านหนังสือเล็กๆเนี่ยถ้าจัดให้ดีเนี่ยทำให้รู้สึกว่าหนังสือเนี่ยไม่เหมือนสินค้าแต่ว่ามันเหมือนมันเหมือนอะไรบางอย่างที่เป็นสื่อความสัมพันธ์มันเป็นความรู้สึกอบอุ่น อบอุ่นทั้งทั้งเจ้าของร้านทั้งคนที่เข้ามานะ แล้วยิ่งถ้าเป็นเด็กมัธยมหรือเด็กอายุเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยจะมอง ตาเป็นประกายเลยเหมือนมีความหวังไม่ใช่มีความหวังว่าจะขายหนังสือได้นะแต่รู้สึกว่ามีนักอ่านเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนี้นั่นนี่คือเป็นความรู้สึกที่งดงามมาก อยากจะให้ร้านหนังสือเล็กๆเนี่ยผุดขึ้นมากๆเพราะว่าความรู้สึกแบบนี้มันหาได้ยาก
อืม ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ ประเด็นนี้ก็อยากให้ร้านหนังสือมีให้มากขึ้นนะคะ อย่างน้อยเนี่ยความรู้สึกที่จะกระจายเมล็ดพันธุ์นี้ออกไปเนี่ย หรือว่าสิ่งที่ไปถูกคอถูกใจกับนักอ่านเนี่ย มันก็เหมือนว่าเป็นมิตรอย่างหนึ่งที่คนก็บอกว่าบรรยากาศนี่สำคัญนะ สำคัญมาก สำคัญ แล้วเขาทำให้คึกคักก็ได้ มีการเอานักเขียนมาคุยในร้าน หรือว่าจัดกิจกรรมเสวนาก็น่าสนใจดี
บางทีอาจจะมีคนมาร่วมแค่สิบคน หรือหรือแม้แต่ห้าคนแต่ว่าห้าคนนั้นเป็นคนที่สื่อสารกันได้จริงเนี่ย จะงดงามมากนี่ในฐานะนักเขียนยินดีมากเลยนะถ้ามีร้านหนังสือเล็กๆเชิญไปถึงแม้จะมีคนแค่สิบคนมีแฟนนักอ่านแค่สิบคนเนี่ยยินดีมากเพราะว่าก็เคยไปหลายร้านแล้วนะ
เชิญมาได้ไหม
แวะไปเยี่ยมเฉยๆเลยโดยที่ไม่ต้องเชิญ อืมแล้วก็บอกเขาว่าเออวันหลังจัดกิจกรรมแล้วบอกนะถ้าเราอยู่ในวิสัยที่เราเดินทางไปได้
อืมเผลอๆก็แถมอ่าร้องเพลงดีดกีตาร์ให้ฟังด้วย
เราก็จะไป ได้
ค่ะไหนๆมาถึงนี่แล้วมาเป็นเมืองสุนทรภู่ขอถามถึงแรงบันดาลใจในการเขียนเพราะว่าคุณศักดิ์สิริเนี่ยก็ได้รางวัลกวีซีไรท์จากมือนั้นสีขาว ค่ะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีแรงบันดาลใจจากนักเขียนท่านนี้ไหมคะเออเป็นกวีท่านนี้ไหมคะ
คือทุกวันนี้เนี่ยนักกลอนรุ่นหลังเนี่ย ก็คือสุนทรภู่เลยแหละ อาจารย์นวรัตน์นี่ชัดมากศักดิ์สิริเนี่ย ก็ชัดมากในในส่วนที่เป็นเป็นฉันทลักษณ์กลอนนะทุกคนที่เขียนกลอนเนี่ยไม่มีทางที่จะ หนีสุนทรภู่พ้น แตกต่างก็เพียง เรื่องเพราะว่าคนละยุคกันนะครับคำใหม่ๆที่สมัยก่อนยังไม่มีคำคือคำภาษานี่มันเพิ่มมากขึ้นนะมันมีวิวัฒนาการมันมีพัฒนาการคำเพิ่มขึ้นแต่อารมณ์ความรู้สึกของจังหวะจากโคนของภาษาซึ่งเป็นเสียงดนตรีเนี่ย สุนทรภู่
ยกให้เลย
ยกให้เลยและทุกวันนี้ไม่มีใครพ้นจาก อิทธิพลของสุนทรภู่ไปได้
อืมค่ะแล้วเมื่อไหร่จะกลับไปเป็นครูอีกคะ <laughs> นี่เป็นครูแล้วลาออกมา
ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว
เป็นครูนอกระบบ
อ่าอ่าคืออันนั้นเป็นเป็นรูปแบบ
เออ
แต่เราออกมาแล้วก็ทำหน้าที่ครูได้
ค่ะก็ขอให้มีความสุขกับการเดินทางตลอดไปแล้วก็สอนอย่างนี้ตลอดไปนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะร้านหนังสือทุกวันนี้ถูกผูกขาดโดยนายทุนขนาดใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านใหญ่ๆเหล่านี้เองนะคะก็กระจุกตัวอยู่แต่ในเมืองหรือตามหัวเมืองใหญ่ๆน้อยทีเดียวค่ะที่ว่าจะกระจายไปตามแหล่งชุมชนต่างๆการเข้าถึงของผู้อ่านเลยเป็นการยาก การที่มีคนกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมากระจายร้านหนังสือเล็กๆให้มีทั่วถิ่นเกิดนับว่าเป็นโครงการที่ดีทีเดียวค่ะมาดามก็หวังว่าร้านหนังสือเล็กๆเหล่านี้จะสามารถเติบโตและเลี้ยงตัวเองได้ต่อไปที่สำคัญมันจะเป็นโอกาสที่จะสร้างนักอ่านในท้องถิ่นให้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะแต่ผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ต้องฝากให้คุณผู้ชมสนับสนุนและติดตามกันต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราขอจบรายการด้วยบรรยากาศการเสวนาที่ร้านหนังสือสุนทรภู่ค่ะคงให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักสุนทรภู่มากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญค่ะคงจะรักการอ่านมากขึ้นและก็อยากให้มีหนังสือร้านหนังสือเล็กๆเนี่ยมากขึ้นในทุกชุมชนด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะมาดามแมงโก้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
With a girl like you. Ba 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 ba. And do all the things that you want me to. Ba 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 ba.